สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ คลิปนี้มีซีรีส์จีนแนวย้อนยุคสืบสวนสอบสวนมานำเสนอค่ะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอุ่นรักเจ้าชายคลายหนาว หรือชื่อไทยอีกชื่อหนึ่งว่า อุ่นใจรักคืนเดือนหนาว และชื่อภาษาอังกฤษว่า Warm on a Cold Night นำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังเนี่ยที่ส่วนตัวเราชอบสองคนนี้มากๆ นั่นก็คือปี้เหวินจวิ้นและหลี่อี้ถงค่ะ มาประกบคู่กัน ซึ่งไม่คิดเลยว่าเคมีของทั้งสองคนนี้จะดีมากและเข้ากันมากๆค่ะ แฟนคลับอย่างเราเนี่ยฟินสุดๆไปเลย โดยเล่าเรื่องราวของซูจิวเอ๋อมือปราบหญิงแห่งแคว้นเฉียน เธอเป็นคนร่างกายอ่อนแอประสาทสัมผัสทั้ง5รับรู้ช้า เพราะว่าป่วยเป็นโรคประหลาด จะมีอาการตัวเย็นและหมดสติอยู่บ่อยครั้งค่ะ จึงถูกผู้คนเนี่ยมองว่าเป็นคนไร้ประโยชน์ แต่หารู้ไม่ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนที่ฉลาดมาก เมื่อมีคดีอะไรเกิดขึ้น เธอก็มักจะมองเห็นรูปคดีตั้งแต่ต้นอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยได้รับการสนับสนุน จึงไม่ได้ฉายแสงเปล่งประกายสักทีค่ะ และคดีหนึ่งค่ะที่เธอกำลังให้ความสนใจและสงสัยอย่างมาก ก็คือคดีฆาตกรรมใต้เท้า4คนของแคว้นเฉียน โดยมีเบาะแสบางอย่างค่ะ ที่ชี้เป้าตรงไปยังฆาตกรที่เราเนี่ยมองว่าเป็นคนของแคว้นฉี เป็นชายที่ใบหน้ามีรอยแผลเป็น3รอย และในขณะนั้นค่ะ ชายคนหนึ่งชื่อว่าหานเจิง เขาเนี่ยเป็นองค์ชายแห่งแคว้นฉีปลอมตัวมาเป็นฆาตกรเพื่อให้ตัวเองเนี่ยถูกจับ เพราะว่าต้องการเข้าไปยังกองปราบเพื่อต้องการหาหลักฐานตามหาคนคนหนึ่งที่ชื่อว่ามู่เหยียน คนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของเขาค่ะ ที่ขโมยไฟศักดิ์สิทธิ์ไปจากแคว้นฉี ก่อนที่จะหลบหนีออกจากแคว้นฉีไปและหายตัวไปเมื่อ10ปีก่อนค่ะ แต่หานเจิงค่ะกลับถูกซูจิวเอ๋อเนี่ยจับได้ว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง อีกทั้งหานเจิงเนี่ยยังช่วยชีวิตซูจิวเอ๋อไว้ด้วย และทำให้ซูจิวเอ๋อได้รู้ว่าในตัวหานเจิงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้อาการป่วยของเธอดีขึ้น มีความรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดเมื่อได้สัมผัสตัวของหานเจิงค่ะ ซูจิวเอ๋อจึงวางแผนชักชวนให้หานเจิงมาร่วมมือในการสืบคดีด้วย เธอเชื่อว่าถ้าร่วมมือกันเนี่ยจะต้องตามหาตัวฆาตกรได้อย่างแน่นอน และเธอเนี่ยก็ยังจะได้ใกล้ชิดหานเจิงด้วย และต่อไปนะคะจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองคนนี้ คดีก็ต้องสืบ เรื่องหัวใจก็ต้องสู้ เรื่องคู่ก็ต้องมา เรื่องงานก็ต้องเดิน ไปร่วมรุ้นกันค่ะว่าทั้งสองคนเนี่ยจะสามารถไขปริศนาเรื่องนี้ได้ไหม และเรื่องหัวใจนั้นจะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามต่อกันในซีรีส์นะคะ เรื่องนี้ตัวเนื้อเรื่องค่อนข้างมีความน่าสนใจมากๆค่ะ โดยเฉพาะเอกลักษณ์ของแคว้นเฉียนและแคว้นฉีที่แบ่งแยกความแตกต่างอย่างชัดเจน แคว้นเฉียนเป็นแคว้นที่มีอุณหภูมิอุ่น แต่นางเอกเนี่ยตอนป่วยร่างกายจะเย็นมากค่ะ จึงทำให้จะเป็นลมอยู่บ่อยๆ ส่วนแคว้นฉีเป็นแคว้นที่มีอากาศเย็น และคนในแคว้นเนี่ยจะมีพละกำลังมากและประสาทสัมผัสทั้ง5จะดีกว่าคนแคว้นเฉียน ชาวแคว้นเฉียนเนี่ยจึงมองชาวแคว้นฉีว่าเป็นสัตว์ประหลาดเป็นตัวประหลาด และตัวพระเอกเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีร่างกายอบอุ่นค่ะ แต่ว่าชอบอากาศเย็น ตัวเขาเนี่ยเมื่อเจออากาศร้อนร่างกายและพละกำลังของเขาเนี่ยจะอ่อนลง ตอนที่พระเอกเนี่ยมาอยู่แคว้นเฉียนในบ้านของพระเอกเนี่ยจึงเต็มไปด้วยน้ำแข็งประดุจดั่งเมืองน้ำแข็งเลยล่ะค่ะ ซึ่งในตอนเปิดเรื่องนะคะ จะเปิดปมปัญหาซ่อนเร้นหลายอย่างค่ะในแต่ละตัวละคร เช่นหานเจิงพระเอกของเรื่อง เขาเนี่ยไม่ใช่ชายหนุ่มธรรมดา แต่เขาเป็นองค์ชายที่แฝงตัวมา มีทักษะการต่อสู้ที่เก่งกาจวิ่งเร็ว และค่อนข้างทำตัวลึกลับ และการที่เขามาตามหามู่เหยียนเนี่ยเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ และในตัวเขามีพลังวิเศษอะไรกันแน่ ที่ทำให้นางเอกเนี่ยอาการป่วยดีขึ้นเมื่อสัมผัสตัวค่ะ ส่วนซูจิวเอ๋อนางเอกของเรื่องเนี่ยป่วยเป็นโรคประหลาดโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรกันแน่และก็ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ซึ่งมีพระเอกคนเดียวค่ะที่ทำให้เธออาการดีขึ้นได้ และทำไมถึงต้องเป็นพระเอกเท่านั้นที่สัมผัสตัวแล้วถึงจะดีขึ้น คนแคว้นฉีคนอื่นๆทำไมถึงไม่เป็น เอาจริงๆนะคะ บอกตรงๆว่าเราเนี่ยชอบปมอะไรแบบนี้มากๆเลยค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่พิเศษที่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ เพราะมันรู้สึกว่าเป็นการผูกความสัมพันธ์ของตัวละครของพระนางได้อย่างดีมากๆค่ะ ถูกใจคนดูสายคลั่งรักแบบเราสุดๆเลยค่ะ และปมอีกคนนึงค่ะก็คือมู่เหยียนเพื่อนของพระเอกที่พระเอกเนี่ยกำลังพยายามตามหา เขาเนี่ยเป็นคนดีหรือไม่หนีทำไมทำอะไรผิดไว้ ซึ่งปมทั้งหมดนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกัน ส่วนตัวเนี่ยชอบการเปิดปมแบบนี้ค่ะ เพราะทำให้อยากติดตามต่อว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไร เหมือนได้ร่วมไขปริศนาไปพร้อมๆกับตัวละครค่ะ และประเด็นหลักของเรื่องนี้เลยก็คือการสืบคดีค่ะ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งลุ้น ทั้งสนุก ทั้งตื่นตาตื่นใจ รูปแบบคดีสร้างให้มีความซับซ้อนลึกลับ การสืบต้องมีการสืบเรื่องราวตั้งแต่ต้นตอ มีลำดับขั้นตอนซึ่งสนุกมากๆค่ะ จนบางทีเนี่ยถึงขนาดนั่งวิเคราะห์ตามตัวละครเลยว่าตกลงใครคือฆาตกรตัวจริงกันแน่และสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้หลงรักและติดซีรีส์เรื่องนี้ก็คือความน่ารักสดใสค่ะ ทั้งตัวละครเองแล้วก็ทั้งตัวเนื้อเรื่องด้วย ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะออกเป็นแนวมีการฆาตกรรมมีการสืบคดีนั่นนี่ ดูเหมือนจะเครียดแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยเลยค่ะ ไม่ค่อยเครียดอะไรเลย บทเนี่ยมีความผ่อนคลายแล้วก็แฝงความสบายใจไว้ในนั้นค่ะ โดยเฉพาะตอนที่พระนางอยู่ด้วยกันก็จะมีความมุ้งมิ้งน่ารักโดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ บอกตรงๆว่าทำให้รู้สึกดูแล้วเนี่ยอบอุ่นและก็สุขใจ พระนางร่วมมือร่วมใจกันและก็ปกป้องดูแลกันและกันอย่างดีค่ะ มีทั้งมิตรภาพที่ดีและก็ความรักที่มีค่ามากๆ ฉากหวานของพระนางเนี่ยแน่นอนว่ามีค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่หวานแหววจัดจ้าน แต่ว่าจะเป็นการแสดงออกกันอย่างอ่อนโยนที่ดูแล้วโคตรอบอุ่นค่ะ และแน่นอนว่ามีการหึงหวงกันแน่นอนน่ารักสุดๆเลยค่ะ รับรองว่าฉากหวานของพระนางเนี่ยน่ารักถูกใจคนดูแน่ๆ เพราะเคมีของปี้เหวินจิ้นและหลี่อี้ถงเนี่ยเข้ากันมากๆจิ้นสุดๆฟินสุดๆ ดูแล้วมีความสุขแน่นอนค่ะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะที่มีครบทุกอารมณ์ความรู้สึก และมีความสนุกสนานของตัวเนื้อเรื่องอย่างดีมากๆ ใครที่ชอบซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ชาวที่รักซีรีส์เนี่ยจะต้องพลาดเลยค่ะ อยากให้รับชมกัน ลองไปรับชมกันดูนะคะ เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยได้ที่ iQIYI และ TrueID ค่ะ มีจำนวน 36 ตอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วยสามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยหรือว่าแนะนำซีรีส์ที่อยากให้ดูหรือรีวิวได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีกฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ